ข้าวโดนยาเก็บหญ้าเป็นยังไง สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องคนเผาถ่านนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ จะมาพูดถึงอาการข้าวโดนยาเก็บหญ้าในนานะครับ ก็วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ ให้ท่านสังเกตที่ใบข้าวนะครับ จากที่ข้าวของท่านจะเป็นใบสีเขียวใช่ไหมครับ จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับ หลังจากที่โดนยาเก็บหญ้านะครับ ปัจจัยที่สองนะครับ ก็คือวิธีสังเกตนะครับ ให้ดูใบข้าวของท่านนะครับ จากใบข้าวที่สดใสใบเขียวนะครับ ใบจะเหี่ยว ใบข้าวอาจแห้งหรือว่าปลายใบแห้งนะครับ ทำให้ใบข้าวเหี่ยวนะครับ จากที่ข้าวของท่านใบสดใสใบเขียวนะครับ ต่อมานะครับ ก็คือวิธีที่สามนะครับ ให้ดูต้นข้าวของท่านนะครับว่าถ้าโดนยาแรงนะครับ ต้นข้าวของท่านจะตุยในที่สุดนะครับ หรือว่าเยินต้นตุยนะครับ ก็จะทำให้ข้าวของท่านแห้งและก็ตุยไปเลยนะครับ ก็วิธีสังเกตที่สามนะครับ ก็ที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ วิธีสังเกตอาการข้าวโดนยาเก็บหญ้านะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ จากใบข้าวสีเขียวนะครับ จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับ วิธีดูที่สองนะครับ ใบข้าวจากที่เขียวสดใสนะครับ ใบจะเหี่ยว และก็ปลายใบจะแห้งนะครับ ก็วิธีที่สามนะครับ ดูง่ายนิดเดียวนะครับ ต้นข้าวจะยืนต้นตุยนะครับ ก็เมื่อข้าวโดนยาแรงๆนะครับ ก็วิธีดูต้นข้าวนะครับ เมื่อข้าวโดนยานะครับ ง่ายๆนะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ก็หลายท่านอาจจะรู้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาพูดเป็นเกร็ดความรู้แลกเปลี่ยน ให้กับท่านที่ยังไม่รู้นะครับว่าข้าวของท่านอาการโดนยาเก็บหญ้าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิดนะครับว่าข้าวแดงข้าวเหี่ยวนะครับ เกิดจากแมลงหรือว่าเชื้อราเข้าทำลายนะครับ ก็วิธีสังเกตเป็นเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับข้าวโดนยาเก็บหญ้าในนาข้าวนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ